ฮัลโหลโจ๊ะๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GOD USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยเนาะโอเคครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวกิจกรรมใหม่ประจำวันแรกของปี 2568 นะทุกคนนะแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปเนี่ยยังไงฝากกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อๆไปในปีนี้ด้วยนะทุกคนนะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับแล้วก็สามารถตามไปดูคลิปเก่าๆได้นะทุกคนนะสำหรับใครที่อยากจะได้กรอบโปรไฟล์สุดแรไม่มีขายนะครับสามารถตามไปดูในคลิปนี้ได้เลยนั่นเองนะครับรวมถึงกิจกรรมอื่นๆก็อัปเดตไว้ให้หมดแล้วนั่นเองนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยครับผมก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะทุกคนนะ 2568 นะทุกคนนะก็จะเป็นวันแรกของปีเลยนะทุกคนก็มาอัปเดตคลิปกันต่อเนื่องเลยนั่นเองนะครับผมนะก็ขออวยพรกันสักนิดนึงแล้วกันนะทุกคนก็ขอให้ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ย มีแต่ความสุขนะครับผมนะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับผมนะเจอแต่สิ่งดีๆตลอดทั้งปีและตลอดไปเลยนะทุกคนนะสวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยครับผมโอเคครับวันนี้ก็จะมีอัปเดตกิจกรรมใหม่เนี่ยทั้งหมด3อย่างเลยนะทุกคนนะก็คือเจียมจัดให้หนักๆเลยครับผมนะมาเดี๋ยวเรามาดูกันที่อย่างแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมนะก็คือเดี๋ยวเราไปอัปเดตตัวนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราตัดภาพไปเลยเนาะไปกันเลยครับอย่างแรกครับผมซื้อเยอะลดยับนะครับต้อนรับปี 2568 นะครับจัดเต็มกว่า 100 สกินนะทุกคนนะลดสูงสุดเนี่ย 85% เลยนั่นเองนะครับผมซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับผมนะที่ราคาสกินเนี่ยถ้าเกิดเราดวงดีเนาะได้ส่วนลดเยอะเนี่ยก็จะคุ้มมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันสามารถซื้อได้เลยมันไม่จำเป็นต้องแบบเฮ้ยต้องไปสุ่มหรืออะไรแบบนี้ได้เลยนะครับอย่างเช่นสกินระดับ ultimate นะทุกคนนะถูกมากๆเลยนั่นเองนะครับผมเพราะว่า ultimate นะครับผมอยู่กลุ่มหนึ่งเนาะมี1ช่องเท่านั้นนะครับเป็นสกิน 1,200 คูปองนะครับช่องที่1เนี่ยทุกคนนะมันก็จะได้ส่วนลดค่อนข้างเยอะเลยนั่นเองนะครับช่องที่1เนี่ยส่วนลดสูงสุดนะครับอยู่ที่35% 55% นั่นเองนะครับผมเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะมากๆเลยนะครับครึ่งนึงอ่ะจากราคาเต็ม 1,200 ใช่ไหมทุกคนนั้นก็ลดเหลือประมาณ600กว่านะครับผมนะประมาณนั้นเลยนะครับใครที่อยากเนี่ยทุกคนนะเห็นไหม 1,200 ได้ลด 50% เหลือ600ถูกกว่าครั้งแรกที่กลับมาอีกนะครั้งแรกที่มาเนี่ยมันอยู่690นะทุกคนนะอันนี้ก็คือถูกมากเลยใครที่ตามหาสกินแวนหรือสกินอื่นๆนะครับผมนะในกิจกรรมของ HOK เนี่ยก็สามารถมาตามหากันได้เลยนะครับผมนะซึ่งถ้าเกิดซื้อเยอะเนี่ยก็จะถูกลงเรื่อยๆนั่นเองนะครับแต่ว่าวันนี้เขาก็ใส่สกินใหม่มาด้วยนะครับเป็นสกินของ Max ตรงนี้นะครับผมนะ Trick or Treat ตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะก็สำหรับใครที่อยากได้เนี่ยก็สามารถ ซื้อได้เลยนะครับแต่จริงๆส่วนลดเนี่ยมันค่อนข้างน้อยนะแต่เราใช้ส่วนลดฟรีไปก่อนเอ้ย refresh ฟรีไปก่อนครับผมไม่รู้ refresh ฟรีได้กี่ครั้งนะอันนี้65แล้วโอเคมันยังค่อนข้างน้อยอยู่เนาะเพราะว่าตรงนี้มันไปได้ไกลนะทุกคนนะไออันเนี้ยนี่80ครับผมเห็นปะ 80 นี้ผมมองว่าค่อนข้างเยอะแล้วเนาะเพราะว่ากลุ่มสุดท้ายเนี่ยกลุ่มที่3นะทุกคนนะกลุ่มที่เป็นอันสุดท้ายนะครับผมนะก็คือนี่เลยนะครับกลุ่มที่3เนี่ยจะมี4ช่องนะครับก็คือทั้ง ใต้สุดอะทุกคนนะที่มันเป็น4ช่องนะครับกลุ่มที่3เนี่ยจะลดสูงสุด85% ได้เลยนะครับแต่เนี่ยเราได้มา 80% ผมคิดว่าก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาแค่ skin เดียวแหละทุกคนก็ซื้อไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเพื่อเอาไปรีวิว skin ได้เลยนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยใครที่อยากจะได้ skin ไหนนะครับผมก็ลองมา refresh หาดูกันได้นะทุกคนนะกิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ดีเพราะว่ามันซื้อได้เลยไม่ต้องไปสุ่มดวงได้เลยนะครับสุ่มดวงแค่ว่าจะได้ส่วนลดเท่าไหร่ได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดเรายิ่งซื้อเยอะเนี่ยมันก็จะได้ลดเพิ่มเติมขึ้นอีกนะครับซื้อ2ชิ้นเนี่ยลดเพิ่มอีก 10% 3 ชิ้นเนี่ยลดเพิ่มอีก 15% 4 ชิ้นนะครับลดเพิ่มอีก 20% นั่นเองนะครับผมเนี่ยก็การ refresh ก็มาดูตรงนี้ได้นะครับ2ครั้งแรกเนี่ย refresh ฟรีนะครับครั้งที่3ถึง40เนี่ย3คูปองแล้วก็ครั้งที่41ถึง70เนี่ย5คูปองนะครับแต่ตรงนี้ก็ไม่ค่อยอยากให้ refresh เยอะเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะเสียคูปองค่า refresh ไปเยอะโดยใช่เหตุนะครับ10 ครั้งเนี่ยก็30 คูปองแล้วทุกคนนะ <laughs> ก็เจอ skin ไหนเราโดนใจแล้วราคารับได้ก็จัดเลยครับผมอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมซื้อเยอะลดยับนะครับผมนะก็จะมี skin ใหม่เป็น skin ของ Max Chic Orti ตรงนี้นั่นเองนะครับแต่ก็จะมี skin ที่เพื่อนๆตามหาอยู่อีกเยอะมากมายๆนะครับผมนะก็คือ skin ultimate ของ HOK เนาะแวนเทวนาซาต้านะครับผมเซฟิล่าเนี่ยทุกคนก็มีให้ในกิจกรรมนี้ด้วยนั่นเองนะครับหยุดหยุดหยุดสำหรับผู้ติดตามช่อง God USOPP วันนี้เติม RoV มีส่วนลดพิเศษ เพียงทุกคนกดลิงก์ใต้คลิปจะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับให้ทำการคัดลอกโค้ดตรงนี้นะครับและกดลิงก์ตรงนี้นะครับเพื่อทำการใส่โค้ดส่วนลดนะครับจากนั้นก็ใส่เลข Open ID นะครับแล้วก็เลือกช่องทางการชำระเงิน เลือกแพ็คที่ทุกคนโดนใจได้เลยนะครับผมพอเสร็จแล้วนะครับให้ทุกคนนะครับใส่โค้ดที่คัดลอกไว้เมื่อกี้นะครับมาใส่ตรงช่องตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็กดยืนยันนะครับและไม่พอนะครับใครที่มี Richman Coin นะครับสามารถลดเพิ่มเติมได้อีกนะทุกคนโค้ดนะครับมีจำกัดนะทุกคนช้าอดหมดไม่รู้ด้วยนะทุกคนนะ ต่อไปครับผมนะพบกับ skin ใหม่ครับผมเมเบิลอัลลัมนั่นเองนะครับในกิจกรรมของลูกแก้วทองนะครับของมันต้องมีนะครับซึ่งก็เป็น skin ที่บรรจุในกิจกรรมลูกแก้วตรงนี้นั่นเองนะครับผมคิดว่าทุกคนได้กันค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับกิจกรรมลูกแก้วทองเนี่ยทุกคนดูดิผมมีลูกแก้วทองเหลือเฟืออีกต้อง53 ลูกนั่นเองนะครับผมนะเราก็สามารถสุ่มได้เลยนะครับแต่ที่จริงกับผมมีลูกแก้วแล้วแหละแต่ว่าจะมาสุ่มเล่นๆให้ทุกคนได้ดูนะครับเพราะว่าลูกแก้วผมมีต้อง2ลูกแล้วนะเนี่ยทุกคนก็คือสามารถแลก skin ของอารัมตรงนี้ได้แล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะมาลองสุ่มเล่นๆนะครับผมนะหาอีกสักลูกหนึ่งดูซิว่ามันจะมีไหมเพราะว่าตรงนี้เหมือนจะการันตีอยู่ที่60 ลูกเท่านั้นนั่นเองนะครับยังไงแล้วผมก็คิดว่าผมก็น่าจะสุ่มได้นะสำหรับตรงนี้นะครับนี่ได้เอฟเฟกได้อะไรมาค่อนข้างเยอะเนาะมันมีตาเชิญ skin legend ทุกคนนี่อันนี้ก็น่าจะออกก่อนเกมหรือเปล่านะครับผมสำหรับตรงนี้น้องก็ได้ลูกแก้วเพิ่มมาอีก1ลูกแบบนี้นะครับใครสุ่มมาแล้วเนี่ยก็สามารถมาสุ่มรับของรางวัลตรงนี้ได้นะครับเป็นสะสมรายเดือนเนาะก็สุ่มครบ30 ครั้งเนี่ยก็จะได้ลูกแก้วฟรีไปอีก3ลูกเลยได้เลยนะครับตรงนี้ก็สามารถ มาแลกเปลี่ยนสกินกันได้นะทุกคนนะตรงนี้ก็มาแลกสกินอารัมไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมค่อยไปรีวิวทีเดียวนะครับผมนะสำหรับตรงนี้นะครับนี่ก็เป็นสกินอารัมนะครับที่จริงมันจะเป็นสกินคู่กับฉี่เนาะแต่เพิ่งอัปเดตเข้ามานั่นเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสกินที่มีเอฟเฟกต์สกิลแล้วก็สีสันค่อนข้างสวยเลยนั่นเองนะครับและก็ต่อเนื่องเลยครับผมนะก็อย่างที่ผมอัปเดตนะครับเติมปองต้นเดือนนะครับซึ่งสกินนี้เนี่ยจริงผมแทบว่าเป็นสกินที่สามารถรับได้ฟรีก็ได้นะครับผมนะเพราะว่าเราเติมแค่9คูปองเนี่ยเราก็สามารถรับสกินนี้ได้แล้วนะครับบางทีเราอาจจะไปเล่นสกินของซื้อเยอะลดยับนะครับผมยังไงมันก็ต้องบังคับเติมคูปองอยู่แล้วใช่ปะล่ะแต่ถ้าเกิดสมมติเราเติมไปเนี่ยก็คือเราเหมือนจะได้แถมสกินของไอริสกินนี้เพิ่มเติมมาอีกได้เลยนะครับแล้วก็ลูกแก้วทองเนี่ยสามารถรับได้ในกิจกรรมนี้เลยนะครับในทุกคนนะรับได้ตรงเนี้ย login ครบ7วันเนี่ยได้6ลูกนะครับ6วันเนี่ยได้อีก2ลูกนะครับเป็น8นะครับผมแล้วก็วันที่4วันที่5เนี่ยได้อีกอย่างละลูกนะครับรวมกันก็ครั้งนึงเนี่ยเราจะได้รับฟรีนะครับ10ลูกแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เก็บไปเรื่อยๆครับผมครบทุกเดือนนะเพราะว่าไอ้ลูกไอ้ผลึกอัญมณีนั้นนะมันไม่ได้กลับมาบ่อยๆหรอกมันเอาสกินเข้ามานานๆเข้ามาทีนะครับซึ่งเราเก็บไว้ก่อนนะครับยังไงพอสกินมาเราก็มีลูกแก้วเอาไปแลกอยู่แล้วนั่นเองนะครับนี่พอเราเติมแบบนี้ปุ๊บเราก็สามารถรับสกินตรงนี้ของอลิได้อีก1สกินแล้วนะครับผมนะก็วันนี้เจี๊ยบเขาก็จัดหนักให้มาเลยครับผม3สกินใหม่เต็มๆเลยนะทุกคนนะก็เดี๋ยวไปรีวิวทีเดียวนะครับและนี่ทุกคนเห็นไหมวันที่2กับวันที่3เนี่ยมันจะได้เป็นตั๋วผลึกอัญมณี Dimension Breaker นะครับก็คือสกินของ L'Oreal นั่นเองนะครับผมก็จะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับผมในวันที่3มกรานะครับแล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับนี่ครับผมตาเทพพระเจ้ามังกรนะครับผมนะก็คือเป็นกิจกรรมของสกินนะครับผมนะไวโอเลตนะครับผมศาลเจ้าแล้วก็บีแจนนะครับผมนะที่เข้ามาในช่วงนั้นที่ราคาประมาณ 1,000 กว่าคูปองนั่นแหละที่มันมีส่วนลดจาก 2,000 นะครับก็กิจกรรมก็จะเข้ามาในวันที่7นั่นเองนะครับเป็นกิจกรรมตรงนี้น่าจะเป็นรูปแบบสุ่มแล้วนะสำหรับตรงนี้นะครับใช้เพื่อแลกสิทธิ์การเล่นฟรี1ครั้งในกิจกรรมอัญเชิญ2เทพมังกรนะครับเริ่มวันที่7มกราคมนะครับค่อยมาอัปเดตเพิ่มเติมแล้วกันตอนที่กิจกรรมมันเข้านะครับก็โอเคครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับวันนี้ทั้งหมด3สกินเนาะโอเคถ้างั้นนะครับเดี๋ยวเราไปรีวิวสกินกันก่อนแล้วกันนะครับทั้ง3ตัวเลยแล้วกันนะครับผมนะโอเคไปรับชมกันเลยครับ
Just drop it in! เงามืด ริวโนอิคาริ มังกรทะยาน รับไปซะ ริวโนะอิคาริ ขอแรงหน่อย พลังแห่งสัตว์ป่า เด็กดี อยู่นิ่งๆ เด็กดี ขอแรงหน่อย เด็กดี อยู่นิ่งๆ
First blood.
นกที่ตื่นเช้าย่อมฆ่าศัตรูของมันได้
โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้เนาะผมก็จะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะทุกคนนะก็เหมือนเดิมนะครับใครดูคลิปจนจบเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจก็ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยสำหรับวันนี้นะครับGOD USOPPก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.